ปรบอาคารชุดนะฮะก็จะมีเกี่ยวข้องกับกรมที่ดินนะหรือสำนักงานาที่ดินนะฮะเขตนะ,ะที่บ้านหรือว่าคอนโดนะที่อยู่ในพื้นที่นั้นคนระะับอ,อรบอาคารชุดปี2522แก้ไขเพิ่มเติม2551นะะที่สำคัญนี่ก็จะใช้กันเยอะก็มีประเด็นเรื่องการขึ้นค่าส่วนกลางนะฮะแล้วก็าการ เลือกผู้จัดการและกรรมการนะฮะสำหรับที่สําคัญจริงก็คือการขึ้นขั้นกลางเนี่ยต้องมีคะแนนเสียงเจ้าของร่วมอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะฮะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของในการประชุมครั้งนั้นนะฮะการประชุมก็จะมีการประชุมสามันประจําปีนะนต้องจัดให้มีหนึ่งครั้งอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะฮะหรือจัดเพิ่มเติมก็ได้ถ้าจะเอ่อทัส เสียงไม่ครบจะพยายามจะให้เสียงมันครบอะไรเงี้ยจะจัดเพิ่มเติมได้แต่ว่าถ้าขึ้นค่าส่วนกลางเนี่ยยังไงก็ต้องมีเอเจ้าของร่วมมาประชุมหรือให้ตัวแทนนะมอบอำนาจมามานะฮะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งแล้วให้เห็นชอบด้วยนะต้องเห็นชอบด้วยเป็นมติที่ประชุม้วยให้ขึ้นนะอันอันนี้ประเด็นที่หนึ่งเรื่องค่าส่วนกลางนะประเด็นที่สองก็คือผู้จัดการผู้จัดการนิติบุคคลของคอนโดเนี่ยก็จะต้องมีเสียงในการกประชุมมานะฮะ ต้องมีเสียงหนึ่งในสี่นะหรือยี่้าเปอร์เซ็นตะี่ยอย่างน้อยหนึ่งในสี่นะฮะของเจ้าของร่วมนะ่อ,อก็มีอาจจะมีประเด็นปิดย่อยเช่นเอ่อคนที่ไม่จ่ายค่าตวนกลางนะฮะก็เข้าร่วมได้แต่ออกเสียงไม่ได้หกเดือนเนาะไม่จ่ายแล้วหกเดือนเนี่ยก็เข้าเข้าร่วมได้แต่ว่าออกออกเสียงไม่ได้นะฮะคนที่จะออกเสียงได้ต้องจ่ายค่าตวนกลางต่อเนื่องนะฮนะแล้วก็ถ้าจ่ายช้าเนี่ยก็จะถูกปรับเอ่อ ภายใน6เดือนแรกเนี่ยถ้าจ่ายช้าจะถูกปรับสิเอร์เซ็นต่อปีนะต่อปีนะแล้วก็ถ้านานกว่า6เดือนก็จะเป็นยี่สนะจ่ายอนี้าปรับของอจ่ายค่าส่วนกลางช้านะ6เดือนไปแล้วก็จะโดน20%นะต่อปีนะของค่าส่วนกลางนั้นนะฮะอันนี้สำคัญกำหนดไว้ในกฎหมายเลยเนาะสำหรับกรรมการในนิติบุคคลเดี๋ยวนี้ หนึ่งคอนโดเนี่ยเขากำหนดกรรมการน้อยที่สุดสามคนนะฮะสามคนเอ่อถ้ากรรมการหนึ่งสามคนแล้วก็ถ้ามีผู้จัดผู้จัดการเลือกได้เนี่ยก็เป็นหนึ่งคนก็เป็นสี่คนนะที่เป็นหารคอนโดมีแค่สี่คนแค่นนะั้นเองอย่างน้อยนะแล้วก็ถ้าเกิดผู้จัดการไม่สามารถเลือกได้เพราะเสียงไม่ครบเนี่ยก็จะให้กรรมการสามคนเนี่ยอย่างน้อยสามคนเนี่ยคนใดคนหนึ่งเป็น รักษาการไปก่อนนะอาจจะใช้คําว่ารักษาการไม่ทราบว่าในกฎหมายเขียนเขียนคําว่าอะไรนะแต่มันคือรักษาการนั่นแหละนะทําทําไปก่อนนะจนกว่าจะเลือกได้แล้วก็ถ้ามีผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการหรือก,กรรมการเนี่ยก็เป็นได้ครั้งละไม่เกินสองปีนะต้องมาเลือกใหม่ทุกทุกสองปีนะฮะแล้วก็ถ้าเลือกไม่ได้เนี่ยเการเลือกกรรมการนี่ก็ไม่ไม่มีกําหนดว่าต้องเสียงหนึ่งในสี่นะ ก็คือเสียงข้างมากของที่ประชุมอะไม่ได้กําหนดคนด้วยเสียงข้างมากของที่ประชุมมันเลือกเลือกเขาเลือกกรรมการนะฮะแล้วก็ส่งชื่อไปจดทะเบียนนะที่กรมที่ดินต้องจดทะเบียนนะไม่จดทะเบียนเป็นชุดบริหารเถื่อนนะชุดกรรมการเถื่อนผู้จัดการเถื่อนนะเวลาฟ้องร้องมีกฎหมายอะไรจะจะผิดกฎหมายแล้วก็จะโดนโทษอื่น โทษเดอะพระบะคอนโดนโเ,เป็นโทษเบาเป็นโทษปรับนะฮะแต่ว่าถ้าโดนกฎหมายอื่นเช่นกฎหมายอาญานะจะมีโทษจําคุกด้วยนะฮะก็เออไปจดต้องจดทะเบียนนะการขึ้นค่าส่วนกลางและการจดทะเบียนผู้จัดการและกรรมการเนี่ยต้องต้องส่งไปก็คือประชุมหนึ่งครั้งประชุมสามัญประจาปีหนึ่งครั้งคำกฎหมายคือต้องบันทึกการประชุมแล้วก็ส่งไปรายงานต่อกรมที่ดินนะฮะส่งช้าโดานปรับนะฮะ ตรงนี้มันก็มีการผ่อนปนกันมาไม่ส่งกันบ้างอะไรบ้างแล้วส่งแล้วก็ไม่ไม่ปรับบ้างอะไรบ้างนะก็เลยย่อหย่อนนะกฎหมายก็มีการซิกแซกหลบกฎหมายกันนะฮะควนี้เออทรัพย์ส่วนกลางต่างๆเนี่ยมันมีเออบัญชีรายจ่ายประจาเดือนเนี่ยต้องโชว์แสดงนะฮะให้คนได้เห็นทุกทุกเดือนแล้วก็จะ,จะต้องมีตรวจได้นะเจ้าของร่วมสามารถเข้าตัวบัญชีได้ พบเหตุผิดปกติสุจริตนี่ก็ดําเนินการทางกฎหมายได้นะทางกฎหมายคือเขาไปตรวจได้แต่ว่าอาจจะมีการเอ,อยึกยักกันไม่ให้ตรวจอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะผู้จัดการกรรมการบางทีเขาก็ไม่อยากให้เปลี่ยนชุดนะเขาอาจจะอยู่ยาไว้เพราะว่าเปลี่ยนปุ๊บไอ้ชุดคนใหม่เข้ามามันมาตรวจตรวจเจอแล้วมันซวยไงถ้าส่งมอบไม่ดีนะเขาบางทีเขาบางทีเขาไม่ค่อยประกาศไอ ประชุมเท่าไหร่คนไม่ค่อยรู้กันเพื่อให้คนมาน้อยใครได้อยู่ต่อนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะและ้วก็เออมันประเด็นมันมีป๊อปปูล่าคำถามป๊อปปูล่าอะไรกค็คือว่าไม่จ่ายค่าตวนกลางนะถูกเอ่อตัดน้ำเดี๋ยวนี้มันมีดีกาออกมาอ้างขอามาคุยคุยกับทนายไหมฮะแต่ว่าอ้างชื่อดีกาไม่ได้แต่ว่ามันออกมาไหลดีกาละคือตัดน้ําไม่ได้เนาะ ตัดน้ำไม่ได้แล้วก็ห้ามใช้ทรัพย์ส่วนกลางได้แต่ว่าบางอย่างเท่านั้นนะถ้าไม่จ่ายเกินหกเดือนแล้วนะตัดน้ําไม่ได้ต้องปล่อยเขาดํารงชีวิตได้อืมแล้วก็มันเป็นจํากัดการใช้ทรัพย์ส่วนกลางได้บางอย่างลิฟต์ไม่ได้นะลิฟต์ต้องปล่อยเขาขึ้นแล้วก็ทรัพย์ส่วนกลางบางอย่างแล้วก็บางคนก็บอกว่าให้จ่ายค่าน้ําไว้ก่อนนค่าส่วนกลางไม่จ่ายไม่เป็นไรก็ให้จ่ายค่าน้ําจะได้ไตัด ตัดน้ําไม่ได้แต่จริงๆก็มีดีกาของแล้วว่าไม่จ่ายทั้งส่วนกลางทั้งหมดอะตัดน้ําไม่ได้เลยนะฮะต้องลง,ลงชีพได้ห้องที่โดนยึดเนี่ยฮะก็ไปขายทอทอ,ทอตลาดะฮะก็ถ้าเจ้าของเดิมก็ไม่ไม,ไม่จ่ายค่าส่วนกลางเนี้ยคนที่มาซื้อที่ไปซื้อที่จากการขายทอดตลาดเนะะี่ยที่คคกรมข้าก็ดียต้องมามีหน้าที่มาจ่ายค่าส่วนกลางที่เหลือให้เพื่อมาอยู่ต่อนะฮะแตถ่ถ้าโดนยึด พอโดนยึดกันเยอะนะช่วงนี้ก็อค่าต้นกลางมันก็จะลดลงไปไอ้คนก็เก็บค่าต้นกางไม่ได้เงินก็น้อยลงไปเงี้ยออมก็โดนยึดกันเยอะห้องแต่ว่าต้องดูทําเลเวลามาซื้อบางทีก็ไม่เขาดูแลไม่ค่อยดีตึกนะลิฟต์ก็ซ่อมไม่ดีลิฟต์เสียบ่อยอะไรเงี้ยก็มาซื้อเราก็ซวยเองอ่ะซื้อซื้อราคาถูกก็ตามถ้าเจ้าของออกเก่าไม่ไม่ออกก็ต้องฟ้องขับไล่กันอีกวุ่นวายอีกอืม แล้วห้องก็โซมจมต้องมารีโนเวทใหม่อะไรทมองเนี้ยน,นะฮะนี่เป็นปัญหาเรื่องการซื้ออของขายท้อตลาดนะคอนโดนี่ถูกยึดกันเยอะเลยเพราะว่ามันมันผ่อนแล้วมันมันจ่ายไม่ไหวแต่ถ้าติดแบงก์อยู่ขายท้อตลาดได้ต้องจหาเงินให้แบงก์ก่อนให้เงินแบงก์ก่อน,เน,อ,นอเจ้าหนี้ที่มาฟ้องยึดมันก็ได้ตังค์ที่หลังบางทีไม่เหลือเลยนะแบงก์เอาไปหมดมต้องไปยึดทรัพย์อื่นอย่างต่อไปแต่ว่าถ้าไม่มี ิ้นเดียวก็อดเลยยึดได้อย่างเดียวไอตอนขายท่อตลาดก็ต้องเสียค่าฝากขายด้วยเป็นนัดนัดนัดละสองเดือนสามเดือนนัดหนึ่งสองสามพันอะขายไปนานนานขายไม่ออกก็ไอคนฝากขายก็เสียตังค์เยอะเหมือนกันอืมแต่เวลาโดนไปขอเอไก,ก่เกลี่ยชำระหนี้ได้แล้วถอนยึดเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะกฎหมายใหม่ออกมาเมาื่อ,อปีกลางปีหกหกเจ็ดหก ปดเนี่ยกลางปี67นะฮะไม่ต้องถ้าไกลเกียร์แล้วถอนยึดนะฮะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมแนละ้วก่อนค่าธรรมเนียมเยอะเป็นหนี้เขาก็เยอะแล้วเสียค่าธรรมเนียมอีกหมดตัวเลย